2 ขีด 54 บาทจ้ะ แต่ว่าฉันเอา 50 บาทพอจ้ะ
นี่ครับ
นี่จ้ะ ขอบใจนะ เออเดี๋ยวก่อน นี่ ฉันฝากอันนี้ไปให้เจ้าตัวเล็กด้วยนะ
ขอบคุณครับ
แม่ ตั๊ก เห็นผู้ชายหล่อนี่ไม่ได้เลยนะ นี่มันแบงค์ปลอมนี่ เฮ้ยอย่าหาว่าป้าสอนเลยนะเราเนี่ยเป็นคนใจดีก็เลยโดนเอาเปรียบเห็นไหมล่ะเป็นแบบนี้นะเจ๊ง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 แน่นอน
โอ๊ยทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังเลยเนี่ย
แต่หนูลุงเอาฝรั่งโลนึงนะแล้วก็ดูไอ้มะละกอสวยๆลุงเดี๋ยวลุงมาเอา
ได้ค่ะ เน่าแล้วนี่
โอ้ยนี่อย่าหาว่าป้าสอนเลยนะเน่าแค่นี้เองอะจะทิ้งทำไม
ป้าคะ มันเน่าแล้วนะคะป้าเอาทิ้งเถอะค่ะ
โอ้ยแค่นี้ก็เฉือนทิ้งสิ นี่แค่นี้ก็ใช้ได้ละ
ไม่ได้ค่ะป้าหนูจะไม่ยอมเอาเปรียบลูกค้าเด็ดขาด
ได้ยังลูก
อ๋อ ได้แล้วค่ะลุงทั้งหมด155 บาทค่ะ
หนูลุงขอโทษทีพอดีลุงลืมเป๋าตังค์
ลืมจริงหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุงเดี๋ยวลุงเนี่ยเอาผลไม้กลับไปก่อนนะคะแล้วลุงค่อยมาจ่ายตังค์หนูก็ได้
หนูนี่ใจดีจริงๆเลยนะขอบใจมากนะลูก
อย่าหาว่าป้าสอนเลยนะไม่ใช่ลูกค้าประจำไปให้เขาติดเงินได้ยังไงเดี๋ยวเขาก็ไม่เอาเงินมาจ่ายหรอก
ไม่หรอกค่ะป้าคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีลืมกันบ้างแล้วหนูก็เชื่อว่าเดี๋ยวลุงเขาก็มาจ่ายหนูแน่นอน
โอ้ยคนไทยเนี่ยไว้ใจกันเกินเอ้ยงุนงิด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 
ทำไมช่วงนี้อากาศร้อนจังเลยเนี่ย จะไม่สบายอีกแล้วเหรอเรา ฮัลโหลค่ะเจ๊ ฮะ จะขึ้นค่าเช่าเหรอคะ
ใช่ ฉันจำเป็นต้องใช้เงิน ถ้าเธออยากจะเช่าต่อ เธอก็จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าครึ่งปีได้ไหมล่ะ
ครึ่งปีก็30,000อีกอย่างเพิ่งสั่งของเพิ่มไปด้วย เงินเก็บก็ไม่มีงั้นเดี๋ยวหนูขอคิดดูก่อนนะคะ
ฉันให้เวลาเธอคิดแค่3 วัน
ไม่เป็นไร ชีวิตต้องไปต่อ
นี่อะไรอ่ะ
ป้าคะ คือว่าหนูปิดร้านแล้วอะค่ะ แล้วหนูก็จะไปหาที่เช่าใหม่ๆที่มันถูกๆ พอดีว่าเจ้าของที่ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นค่าเช่ากระทันหัน
โหต้องปิดร้านเลยเหรอ เราน่ะค้าขายใจดีเกินไปเดี๋ยวลดเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแถม และไอ้ตาลุงคนนั้นน่ะมันมาจ่ายหรือยัง โอ้ยเห็นไหมเล่าป้าบอกแล้วอย่าหาว่าป้าสอน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า นี่ค่ะ ผลไม้หนูให้คุณป้าเอาไปกินนะคะ
ขอบใจนะ
หนู ลุงมาจ่ายค่าผลไม้ที่ค้างเอาไว้นะลูก
คุณลุง หนูนึกว่า
นึกว่าลุงจะไม่มาแล้วสิ <laughs> วันนี้ทำไมปิดร้านไวจังล่ะ
อ๋อ คือว่าหนูปิดร้านไปแล้วอะค่ะ พอดีว่าหนูจะไปหาเช่าที่ใหม่ ที่นี่เขาขึ้นค่าเช่าอะหนูก็เลยไม่มีตังค์เช่าต่อ คุณลุงคะ นี่ผลไม้ค่ะ หนูให้คุณลุงเอาไปกินนะคะ พอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยหนูหมดสัญญาแล้ว น่าจะขายไม่ออกแล้วค่ะ
ใจมากนะหนูนะ ที่ลุงมาวันนี้ ลุงไม่ได้มาจ่ายค่าผลไม้ที่ค้างไว้อย่างเดียวนะ แต่ลุงตั้งใจว่า ลุงจะมาเซ็นสัญญากับร้านหนู
สัญญาอะไรคะ
ลูกชายลุงนะเขาเปิดบริษัท ทีนี้เขา มีไอเดียว่าอยากจะเอาผลไม้ไปเป็นอาหารว่างให้กับพนักงานช่วงรีแลกซ์กันลุงก็เลยคิดถึงร้านหนูขึ้นมาเห็นเป็นร้านเล็กๆแบบนี้แต่หนูก็เลือกสรรผลไม้ดีๆให้ลูกค้าเสมอนะ เอาเป็นว่าหนูอยากจะลองเซ็นสัญญากับลุงดูสักปีหนึ่งไหม วันนี้ลุงมีค่ามัดจำมาให้ก่อนครึ่งปีนะ 50,000
สนใจค่ะลุง ขอบคุณมากเลยนะคะ ป้าคะ เห็นไหมล่ะคะ ถ้าเราทำดีเนี่ย เราก็จะถูกตอบแทนด้วยความดี อย่าหาว่าหนูสอนเลยนะคะ
จ้า
เลี้ยงลูกชายกับลูกสาวต่างกันยังไง
หนูคิดถึงพ่อกับแม่มากเลยนะคะ
พวกสัตว์ประหลาดอย่าขยับนะไม่งั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าทิ้งให้หมดเลย
แน่นอน แค่นิสัยก็ไม่เหมือนกันแล้ว
แม่สวยมากๆเลย เหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ
ไม่เห็นสวยเลย หน้ากับคอก็คนละสี <laughs>
แม่สบายไหมคะ
สบายมากเลยจ้ะ
ผมนวดให้พ่อทีละหมัดแบบนี้พ่อทนไม่ไหวแน่ๆ
โอ๊ยถ้าลูกต่อยพ่ออีกเนี่ยพ่อไม่ไหวแล้วนะพ่อเจ็บ
พ่อโทรศัพท์เครื่องนี้พ่อให้ผมได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ขอบคุณนะครับคุณพ่อ
บัตเทอร์
ไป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 เลยไปเลย
นี่บัตเทอร์เลิกเล่นเกมได้แล้ววันหยุดเนี้ยเราออกไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่า
ผมไม่ไป
แม่คะ วันนี้เราขอมีปิกนิกแล้วก็ไปถ่ายรูปไหมคะ
ดีเลยจ้ะ บาเทอร์ช่วงนี้อากาศดีมากเลยนะลูกไม่อยากจะออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างหรอ
ผมอยู่บ้านเล่นเกมไม่ได้หรอ
ไม่ได้ลูกทำตัวไม่เหมือนเด็กเลยนะไม่เหมือนสมัยพ่อกับแม่ยังเด็กเลยอะ
เย้
เอานะเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นก็ได้ไปเดินเล่นกันดีกว่าโลกภายนอกเนี่ยมีอะไรพิเศษเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ แคนดี้มาลากพี่ไปเร็ว ไม่ไปใช่ไหมมันนี่เลย นี่
พ่อรู้จักทุ่งทุ่งทุ่งสาหุ่นไหม
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยพ่อไม่ทันโซเชียลเลย
เอ้าก็พ่อรู้จักแต่ไอ้มดแดงอ่ะ
เฮ้ย ที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย งั้น แคนดี้ถ่ายรูปให้แม่หน่อยสิ
ได้ค่ะ แม่เข้ามาพุงหน่อยได้ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ
ฝีมือการถ่ายรูปของผมดีกว่าน้องแน่นอนเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ไม่สวยเลยเนี่ย
ไหนเอามาให้แม่ดูสิ บาเทอร์ นี่หนูถ่ายอะไรให้แม่แบบนี้ลูก
ผมว่าไม่ได้เป็นที่กล้องหรอกเป็นที่แม่ต่างหาก
ไอเด็กแสบมาให้แม่จัดการอันนี้เลยมาดิมาดินี่
นี่ที่รักพอได้แล้ว เราต้องไปซื้อของมาปาร์ตี้ต่อนะ
ปาร์ตี้เย้
ไป
มาทุกคนวันนี้เรามาฉลองกันดีกว่า
หนูให้พ่อ1 ชิ้น ให้แม่1 ชิ้น ให้พี่1 ชิ้น
ลูกสาวเราเนี่ยใจดีมากเลยนะเนี่ย
นี่ ผมให้พ่อ2 ชิ้น ผมใจดีกว่าน้องสาวอีกใช่ไหมครับ
ใจดีแต่ว่าทำแรงไปหน่อยนะบัตเทยตัวแสบ
บัตเทอร์วันนี้ได้ออกไปข้างนอกมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกดีครับได้เจอผู้คนได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อกับแม่ด้วยครับ
เห็นไหมล่ะ ดีกว่าอยู่แต่ในโซเชียลตั้งเยอะบัตเทอร์รู้ไหมว่าการที่ลูกอยู่แต่กับสังคมออนไลน์เนี่ยมันก็จะทำให้เรานิสัยเปลี่ยนไปด้วย แม่เนี่ยชอบลูกแต่ก่อนตอนที่ลูกยังเด็กๆเพราะว่าลูกเนี่ยติดพ่อกับแม่มากเลยแล้วก็อ่อนโยนกับน้องด้วย
แม่ครับ พ่อครับ ผมขอโทษนะครับที่ผมเป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารักเหมือนน้อง
นี่ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับน้องหรอกนะเด็กผู้ชายเนี่ยก็ต้องมีความดื้อความซนอยู่แล้วพ่อกับแม่เข้าใจแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องรู้จักกาลเทศะแล้วก็ต้องน่ารักกับผู้อื่นด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ ถ้าผมดื้ออีกพ่อกับแม่ตีผมได้เลยนะครับ
พวกเราเนี่ยไม่ตีลูกหรอกนะ แต่พวกเราเนี่ย จะจัดการลูกทุกคน จัดการ
รับทราบครับ
Emang aku cantik, ku benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma temenan.
Emang lagi tampan, ku memang lagi tampan. Tampan.
กฎหมายของบริษัทไม่มีหน้ากากออกไปไม่ได้ครับ
ก็ผมไม่มีหน้ากากจะให้ผมใส่ยังไง
ก็ออกไปซื้อมาดิครับจะได้มีหน้ากาก
ก็ปล่อยผมออกไปได้ก็ผมจะไปซื้อหน้ากาก
คุณก็ไปใส่หน้ากากมาดิครับจะได้ปล่อยออกไป
เอ้าก็ไม่ปล่อยผมออกไปแล้วผมจะไปซื้อยังไง
ก็บอกแล้วไงครับว่า อะไรวะ
เขาบอกแล้วว่ากฎหมายบริษัท
เอาพูดใหม่ก็ไหม
มา
ก็บอกแล้วไงครับว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้เชฟมึงพูดก่อน
โอเค ก็ปล่อยผมเลยครับผมจะไปซื้อหน้ากากไง
ก็บอกแล้วไงครับว่ากฎหมายของบริษัทอ่ะไม่มีหน้ากากออกไปไม่ได้
เอ้า ก็ผมไม่มีหน้ากากไงจะให้ผมใส่ยังไง
แต่ว่า อายก็56นะ
ผมได้คือนะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี
แฟนเก่าที่หนูเคยเล่าให้ฟังอะ
เฮ้ย ใช้ชีวิตไม่เร็วดีว่ะเป็นนายของตัวเองสุดยอดเลยว่ะ
นึกไม่ถึงเลยนะว่าตั้งแต่วันที่เราเลิกลากันไปอะชีวิตของนายอะตกอับขนาดนี้เลยเหรอ ยังดีนะที่เราเลิกกับนายก่อน ไม่งั้นอะชีวิตของเราคงแย่แน่เลย
ไปเถอะที่รักเสียเวลาเปล่า
แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รักกันแล้วนะ ฉันเห็นสภาพของนายแบบนี้ ฉันก็อดสงสารนายไม่ได้จริงๆอ่ะ นี่นายเก็บไว้ใช้เหอะ
ไม่ต้อง
รับไว้เถอะ
ไม่ต้อง
รับไว้เถอะนะ
ไม่ต้องจริงๆวันนี้ผมเลิกงานแล้วไว้พรุ่งนี้เข้ามาใหม่นะแล้วมาให้เช้านี้เหรอ